สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการติดตั้งแอป Mymo เวอร์ชั่นใหม่ของธนาคารออมสินนะคะ สำหรับผู้ที่เคยติดตั้งมาแล้วนะคะแล้วอาจจะเผลอลบทิ้งไปหรือว่าลบทิ้งไปแล้วนะคะ หรือว่าต้องการที่จะเปลี่ยนแอปจากเครื่องเก่ามาใส่เครื่องใหม่นะคะ ก่อนอื่นนะคะให้เราเปิดอินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์มือถือหมายเลขที่เราลงทะเบียนไว้กับทางธนาคารนะคะ ไม่สามารถที่จะใช้ Wi-Fi ได้ค่ะ หรือใช้เน็ตของเบอร์อื่นไม่ได้นะคะ ก่อนอื่นก็ให้เราเข้าไปที่ Play Store ก่อนนะคะสำหรับ Android นะคะ เสร็จแล้วก็ให้พิมพ์ค้นหาพิมพ์คำว่าออมสินนะคะ ก็จะมีแอปออมสินเด้งขึ้นมานะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปที่แอปออมสินนะคะ ก็ให้เรากดที่ปุ่มติดตั้งนะคะ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากดที่ปุ่มเปิดค่ะ เสร็จแล้วก็จะเข้าสู่หน้าของแอป Mymo นะคะ ให้เลือกภาษาไทยค่ะ ก็ให้เราติ๊กที่ช่องข้าพเจ้าอ่านและยอมรับในข้อกำหนดและเงื่อนไขนะคะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มยอมรับค่ะ ระบบก็จะให้เราใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของเรานะคะ เราก็กรอกลงไปนะคะ พอเรากรอกเสร็จแล้วก็ให้ตรวจทานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดปุ่มถัดไปค่ะ เสร็จแล้วก็ระบบก็จะแจ้งให้รับรหัส โอ ที พี นะคะ เพื่อเปิดใช้แอป Mymo นะคะ ก็จะส่งรหัสไปที่เบอร์โทรศัพท์มือถือที่เราลงทะเบียนไว้กับทางธนาคารนะคะ ก็ให้เรากดปุ่มถัดไปค่ะ เสร็จแล้วระบบก็จะแจ้งว่าได้ส่งรหัส โอ ที พี มาที่เบอร์มือถือของเรานะคะ ก็ให้เราไปดูที่ข้อความกล่องข้อความของมือถือนะคะ แล้วก็นำรหัส โอ ที พี มากรอกลงในช่องนะคะ แล้วก็กดปุ่มถัดไปค่ะ ระบบก็จะแจ้งว่าเปิดใช้สำเร็จนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่หน้าแอป Mymo นะคะ แล้วก็ให้เราใส่รหัสที่เราเคยตั้งไว้นะคะ จะใส่เสร็จแล้วนะคะ แอปก็จะเข้าสู่หน้าหลักของแอป Mymo นะคะ ก็ให้กดมาเริ่มกันเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการติดตั้งแอป Mymo นะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าหลักแล้วนะคะ แล้วบัญชีทุกอย่างของเราก็ยังคงอยู่นะคะ ไม่หายไปไหนนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะสมัครมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ให้เราแตะเข้าไปที่ปุ่มมาตรการสินเชื่อนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ปุ่มสมัครสินเชื่อนะคะ หรือจะกดเข้าที่หน้าหลักตรงนี้ก็ได้นะคะ ที่มีแถบสีฟ้าเขียนว่ามาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าได้ทั้งสองที่นะคะถ้าเราจะเช็คประวัติที่เราเคยใช้งานการโอนรับโอนหรือชำระสินเชื่อนะคะ ก็ให้เรากดที่ เมนูประวัติด้านล่างนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการติดตั้งแอป Mymo แล้วก็การเข้าเมนูสมัครสินเชื่อนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองทำ ดูกันนะคะ ก็ทำตามคลิปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ